หอยแมงภู่เล็กๆนับร้อย จะถูกผนึกกับพริกแห้ง กระเทียม กะเพรา วันนี้ Mancook ขอเสนอเมนู กะเพราหอยร้อยฝาตัว วัตถุดิบมีดังนี้ พริกแห้ง กระเทียม หอย กะเพรา ขั้นตอนแรกใส่พริกแห้ง กระเทียม จากนั้นตำ ตำ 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 ตั้งกระทะ ใส่พริกกระเทียมที่ตำ ผัดให้กระเทียมสุก ผัดไปเรื่อยๆ จากนั้นใส่หอย ผัดต่อให้หอยเด้งสุก ขออีกและ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสัน ผงปรุงรส น้ำตาล ผงนัว ผัดให้เครื่องปรุงเข้าหอย เริ่มซึมเข้าหอยและ เดอดิ ใบกระเพราตาม ผัดต่อให้แห้ง ผัดต่อให้แห้ง ผัดจนแห้ง เยี่ยม นำหอยมาวางบนข้าวร้อนๆ หูย หอยเด้งมากเลยอะดูดิ หอย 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 ไปชิมหอย
แทนแทนกะเพราหอย
หอยอะไรครับ
หอยแมงภู่ครับ หอยแมงภู่จากมหาสารคามนะครับ
บ้านไหนวะ
มาวันนี้เราไม่ได้ผัดกับพริกสดเราผัดกับพริกแห้งเพื่อความร้อนแรงชิมจะบอกว่ามันสุดยอดท่านดูดิก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่มันจะอร่อยมากหอย
แล้ว
เห็นหอยแล้วมีอารมณ์ขึ้นเลย
อารมณ์หิวพอดี
หืออื้อหือหอยมันเด้งหน่อยนะมีความกรุบกรับกรุบกรับไม่ใช่หอยนะเปลือกหอย อื้อหือพริกแห้งนี่มันสุดๆจริงๆนะมันเผ็ดร้อนแล้วก็
หอม
มันหอมกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆตามไปดิ ร้อ ลองลอง อืมโคตรฟินเลย ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วจ้าชิมชิม
หอยอร่อย
อืมผมจะผัดให้มันหวานนิดนึงเพราะว่ามันจะมาตัดกับความเผ็ดของพริกแห้งนะครับ เพราะว่าพริกแห้งมันมีความเผ็ดร้อนแรงมากทำง่ายมากเลยเหมือนผัดกะเพราทั่วไปแต่ว่าเราใช้แค่พริกแห้งนะครับ มันหอมมากเลยแซ่บถึงทรวง ผ่านจานสุดยอด